วีคแรกเนี่ย เชื่อไหมว่าเขาพูดคำว่ารักได้อะ ซึ่งมันยังเรายังไม่ได้ทำอะไรกันนะลูก คำว่าใจดี คำว่าอบอุ่น คำว่าครอบครัว เอ๊ะ มาจากไหน พอเข้าไปได้แค่วันเดียวนั้น มันเหมือนละลายพฤติกรรมโดยปริยาย โดยไม่ต้องมีการมานั่งสอน แล้วคุณต้องรักกัน คุณต้องอยู่ด้วยกัน คุณต้องไม่ต้องมี ไม่ต้องพูด สิ่งที่เห็นปรากฏกับสายตานี่มันยิ่งกว่าคำพูด
พี่ออสตินครับรุ่นที่ สิบสาม เป็นไอดอลของผมอะครับ ผมอยากทำแบบนั้นได้บ้าง
พี่มาเบลครับวงพิกซี่ครับ ผมมีรูปพี่เขาอยู่หลังเคสโทรศัพท์นะครับ
สุดท้ายแล้วน้องก็อยากเป็นไอดอลของเราเอง เขาไม่ได้มาเพราะเขาอยากเป็นดาราคนนั้นหรือศิลปินคนนี้ แต่เขาอยากเป็นเหมือนรุ่นพี่เขาที่เป็นไอดอล อันนี้ถือว่าเราเราเราบรรลุเป้าหมายแล้ว
วันนี้ก็โอ้ตื่นตั้งแต่ตีห้าแล้วก็มาเต็มตัวที่นี่แบบตั้งแต่เช้าเลยครับ ก็ทำให้เต็มที่ที่สุดครับทุกคนในหน้าที่ของตัวเอง
ผิดจากที่คิดไว้เยอะเลยเพราะว่าเวทีมันกว้างมาก มันต้องใช้แรงเยอะมาก แล้วก็ยิ่งรองเท้าส้นสูงที่มันสูงเลยอะค่ะ มันทำให้ drop แรงของหนูลงเยอะมากๆ ก็เลยต้องออกแรงให้มากกว่านี้ค่ะ
ร้องไปด้วยเนาะเต้นไปด้วยเคลื่อนไหวแบบรวดเร็วกว่าเพลงกว่าเพลงอื่น ก็เลยคิดว่ามันต้องใช้แรงแบบ
แต่
เยอะมาก
ก็คิดว่าทำเต็มที่แล้วใช่ไหม
ใช่แล้วกลุ่มเราก็คือดีแล้ว
เออ
โหค่ะแบบมันสุดมากมันเหนื่อยแบบโหแบบเพิ่งอาทิตย์แรกมันก็แบบสุดๆแล้วค่ะ แต่หนูก็พยายามแบบตั้งใจฟังครูตลอดเวลาแบบครูแนะนำอะไรมาหนูก็ตั้งใจค่ะ
มันเป็นสัปดาห์แรก อย่าไปคาดหวังอะไร เพราะว่าน้องก็ไม่มีต้นทุนมาก บางคนเต้นไม่เป็นเลย ไม่เป็นจริงๆ ร้องก็ไม่ได้ แต่มันเกินเกินคาดหมาย เพราะน้องก็ทำสิ่งที่ตัวเองต้องรับผิดชอบในโชว์ของตัวเนี่ย ออกมาได้ดีอ่ะ จน commentator ซึ่งเขาก็เป็นมืออาชีพอ่ะ เขายอมรับแล้วเขาก็ชื่นชมอ่ะ ว่า week แรกคุณทำได้ขนาดเนี้ย มันก็พอที่จะคาดหวังได้ว่า week ต่อไปมันต้องดีขึ้นสิ
ตื่นเต้นนิดหน่อยแต่แบบ
ชินแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็เชื่อว่าจะทำได้ดีขึ้น สู้ๆนะ
Fierce ค่ะ วันนี้ซิกแซกก็แต่งตัว fierce ทุกคนเลยค่ะ
Baddie baddie ประมาณนี้
สู้สุดใจสู้สุดใจ
มันเป็นโอกาสที่จะผลักดันพวกเราให้ไปถึงฝันได้ค่ะ ฝันว่าจะเป็นแบบพี่มาเบลค่ะ ได้เลยค่ะ
ภาพบรรยากาศแบบนี้เราในฐานะมีส่วนในการที่ทำขึ้นมาเนี่ยภูมิใจไม่ใช่ภูมิใจตัวเองนะภูมิใจในตัวพวกเขาอะที่เขาสามารถที่จะเปลี่ยน mindset เขาได้อะไรอย่างเงี้ยภูมิใจมากเลยก็มองไปข้างหน้าว่าอุ้ยเราจะได้เด็กเก่งและดีมันทำให้เรามองไปอย่างนั้นได้
พยายามทำให้เป็นธรรมชาติที่สุดครับไม่เก่งไม่กังวล
หนูจะพยายามทำให้เต็มที่แล้วก็จะเป็นเด็กดีจะรักตัวเองมากๆแล้วก็จะทำให้ได้ค่ะ
โอกาสมันไม่ได้มีเยอะครับคนมาแข่งหลายร้อยคนแต่ว่าได้รับโอกาสก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดครับ
มันคือประสบการณ์ที่ดีที่สุดตั้งแต่เคยเจอมาเลยครับอะไรที่ไม่เคยได้ลองก็ได้ลองเรียนรู้ครับอะไรที่แบบอยากจะพัฒนามากขึ้นมาอยู่ในบ้านก็ได้พัฒนามากขึ้นเรื่อยๆเลย
เราก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปกันแหละแต่ไม่น่าเป็นห่วงแล้วในเรื่องที่เขาจะไม่ยอมรับหรือเขาจะไม่เชื่อหรือเขาจะไม่กล้าหรือเขาจะกังวลไม่มีละอาทิตย์นี้ทำให้เขามั่นใจได้อีกเยอะเลยเพราะเขาได้รับความชมเยอะ
คือส่วนผสมทุกอย่างมันลงตัวมันดูเพลินมันดูทุกคนมีมาตรฐานที่สูงที่สุดและเท่าที่ดูในวันนี้มาครับ
เขาก็จะสอนให้เรารู้จักเข้าหาคนอื่นมีน้ำใจค่ะให้เป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนรู้จักคิดอะไรก่อนจะทำอะไรนะคะแล้วก็เป็นคนที่สอนให้รู้จักมีความพยายามค่ะแล้วก็ให้เต็มที่กับทุกๆอย่างเลยค่ะ
ทำได้มั่นใจไม่ต้องกลัวว่าถ้าผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยมันไม่เป็นไรเลยเขาอาจจะเขาไม่รู้แต่ว่าเราแค่ทำโชว์ให้เต็มที่ก็พอ It's okay
ต้องพยายามให้ดีขึ้นทุกวีคครับเพราะว่าอาจจะมีโจทย์ที่ไม่ถนัดซึ่งตัวผมก็ไม่เคยแบบมีฝึกร้องฝึกเต้นมาก่อนครับได้เท่านี้ก็ดีที่สุดแล้วครับสำหรับวีคแรก
เชื่อไหมว่าที่ผ่านมา สิบสาม รุ่นรวมทั้งรุ่นนี้ด้วยป้าไม่เคยบอกได้เลยว่าใครคือ สิบหก คนเวลาที่มันผ่านไปแล้วน้องเรียนรู้เนี่ยน้องมีการพัฒนาเนี่ยซึ่งมันน่าแปลกมากเลยว่าคนที่เราคาดหวังว่ามีต้นทุนดีแล้วก็จะนั่นก็อาจจะก็ได้แค่นั้นหรือว่าอาจจะพยายามน้อยกว่ามันเป็นไปได้และไอ้คนที่เหมือนม้าตีนปลายอ่ะค่อยๆมาแต่ฉันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยมันกลับมาซะงั้นน่ะนี่ป้าไม่ได้พูดเฉพาะตัวป้าแต่กรรมการก็เป็นแบบนั้นเขาเองเขาก็เซอร์ไพรส์ตัวเขาเหมือนกันดังนั้นก็บอกไม่ได้ ถ้าไม่ติดตามทุกสัปดาห์เราจะอ้าวทำไมคนนี้ออกไปแล้วหรือว่าทำไมคนนี้ไม่ได้อย่างนั้นคนนั้นไม่ได้อย่างนี้ก็ต้องดูสิคะแล้วก็จะเข้าใจว่าเกิดจากอะไร